บุญก็คือ กรรมเกิดกายาเสียเมียแต่ชามีเลปามุมานการเว้นให้อันตรายภัยหอนในนี้ไกลดอกเว้นห่างบุญที่โยมก่อสร้างไว้จงเป็นสัมมาต้นแก้วกังความดอกกังเกตอุปเทศเกตนอนในไกลข้างห่างกะยุมนะบุญที่โยมเฮ็ดแล้วจงเป็นแก้วใสแววดอกคือแววนะปราบความแน่นแข็งจนให้ตาได้มี นะบุญที่โยมทำเท่านั้นเท่านี้นะจงมาโฮมตอนถวายพรกันน้องเดียว ให้สัทธาหมู่เจ้าข้ามถึงฟังโอคาโนสงสารเด้อเมียเด้อ สาธุ